สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับแม่นิล งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แม่นิลถูกเลขหกเจ็ดครับ เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถที่ว่าไปดับอยู่บนเขา มื้อนี้ผมได้คุยกับเรา เล่ากันเล่าตัวเลขและก็ความฝันให้ฟัง งวดนี้เกี่ยวกับบ้าน งวดที่ผ่านเมื่อกี้เกี่ยวกับรถแล้วก็มันออกทะเบียนรถ ซึ่งออกเลขเป็นเลขบนคือหกเจ็ด มื้อนี้ครับ เพิ่นเล่าความฝันให้ฟังว่า มีคนอ่ะ เอาเนื้อเน่าอ่ะมาให้เต็มบ้านเลย เนื้อน่ะคือกินไม่ได้ มันมีกลิ่นเหม็นกลิ่นสาบกลิ่นเน่าแบบ จนตัวเองแบบ อ้วกออกมาเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆครับเยอะมาก ในความฝันเนี่ยเราบอกว่าเราฝันหลังจากที่เลขออก เราก็มาฝันเลยมาฝันว่า มีคนเยอะมาก นำเนื้อมาให้ แต่ว่าแม่นิลเนี่ยพยายามถาม ว่าเอามาให้ เพราะอะไร เป็นหยังถึงเอาเนื้อมาให้ เราก็ถามหลายคนแต่ทุกคนไม่ยอมตอบแม่นิลสักคนว่าเอามาให้เพราะอะไร เนื้อน่ะตอนที่เห็นน่ะ มันบ่ฮู้ดอกว่ามันมีกลิ่น ตอนเห็นเห็นน่ะมันเป็นลักษณะเหมือนกับเนื้อแดงๆเนื้อสดๆเราก็รับไว้ครับ แม่นิลก็รับไว้นะ บางคนก็ใส่คุมาให้ บางคนก็ใส่ถาดมาให้บางส้นบางคนก็ใส่กะละมังมาให้ คือเยอะมาก จนเจ้าของบ้านก็คือแม่นิลคือตกใจ ว่ามันมีงานอีหยังทำไมคนถึงหลั่งไหลเอาเนื้อมาให้ ผมได้ถามว่า มันเป็นเนื้ออะไร แม่นิลตอบว่ามันเป็นเนื้อวัว เพราะว่ากินสาบเนี่ยมันมันคาวแต่ถ้าเป็นกลิ่นหมูเนี่ยมันจะไม่คาวเท่าไหร่ เราบอกว่าเราได้กินเนี่ยกินข้าวสดๆสดๆใหม่ๆเลยแหละมีแต่เนื้อใหม่ๆเนาะเหมือนกับว่า เขาตกพูดเสร็จเขาก็แบ่งมาให้แม่นิลเลย แต่ก็แปลกใจตรงที่ว่าถามเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีใครตอบว่าเอาเนื้อมาให้ทำไม บ่แม่นว่าเราบ่ถามได ซึ่งเจ้าของบ้านก็คือแม่นิลแหละคือเราก็ถาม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 แทบจะทุกคนเลยแต่ไม่มีใครตอบแม่นิลสักคนว่าเจ้าเอาเนื้อมาให้ข่อยเฮ็ดหยัง แต่ไม่ได้คำตอบ แม่นิลก็รับเนื้อไว้ทุกคนนะครับ ซึ่ง ไม่มีใครแบบมัดถุงมัดกระสอบมาให้ได ทุกคนนี่คือเปิด เปิดมาให้เลยไดหมายถึงว่า บางคนใส่ถาดเนาะก็ใส่ถาดแบบเปิดๆมาเลย ใส่คุก็ใส่เนื้อใส่คุแล้วก็ถือมาให้เลย ใส่ถุงก็ใส่ถุงแบบไม่ได้มัดมาให้เลย มีแต่คนน่ะถือมาให้ เยอะมาก เยอะแบบเนื้อเนี่ยเต็มบ้านเลย ตอนที่เอาเนื้อมาให้น่ะมันเป็นเนื้อสด แบบเลือดเนี่ยยังติดมือเลยล่ะ แต่สักพักนึงอ่ะ เนื้อนี่มันเยอะแล้วคนเนี่ยเริ่มไม่เห็นมา มีแต่กองเนื้อครับเต็มบ้านของแม่นินหมดเลยในความฝัน ไม่นาน เราบอกว่าเราได้กินตอนแรกเนี่ยได้กลิ่นคาวเนื้อเพราะว่าเนื้อมันสดเนาะได้กลิ่น คาว แต่สักพักนึงเราบอกว่า หลังจากที่ว่าผู้คนน่ะมาหลายๆน่ะมันได้แค่กลิ่นคาว หลังจากที่ว่าผู้คนหายไปหมดแล้วเหลือแค่กองเนื้ออยู่ในบ้านน่ะมันเริ่มได้กลิ่นตุๆกลิ่นอับๆเริ่มกลิ่นเหม็นๆ ขึ้นจมูก มันกลายเป็นแบบหูซึกว่ากินเหมือนกินอะไรเน่าๆอ่ะเข้าจมูกเตะจมูกตึบๆๆเลย สักครู่อ่ะ ก็มีพวกแมลงอ่ะมาตอม ตอนแรกอ่ะ แม่นี่เนี่ยคิดว่าเป็นผึ้ง พวกพวกผึ้งน่ามักมักกินเนื้อพวกตอน่ะมักกินเนื้อ แต่ดูไปดูมามันไม่ใช่ มันเป็นแมลงวันควาย แมงวันคุ้ยนะครับ ตัวใหญ่ๆน่ะแมงวันตอมคุ้ยนะครับเขียวๆหัวเขียวน่ะแมงวันหัวเขียวน่ะใหญ่ๆเลย มาตอมเต็มบินฮึงเต็มเลย แล้วกลิ่นสาบกลิ่นเหม็นกลิ่นเน่านี่ออกเต็มเลยบ่เนี่ย แม่นินครับทนไม่ไหวจนอ้วกใส่บ้านตัวเองอะนะ แต่แกก็เอาออกเอาออก ออกจากบ้านแกไม่ได้เพราะว่าเนื้อน่ะมันเยอะมาก ถ้าถ้าบอกถึงนะ กะไม่ถูกว่ากี่กิโลอ่ะแต่รู้แค่ว่า มันเต็มบ้านหมดเลยนะมันอ้อมซ้ายอ้อมขวานี่คือมองไปทางไหนมีแค่ ชิ้นเนื้อทั้งหมดเลย แต่มันมีแต่เนื้อเน่าเต็มบ้าน นี่คือความฝันของแม่นิน แล้วก็ฝันมาม่านี่แหละจริงๆแล้วฝันยาวไหม แล้วก็บอกว่าฝันไม่ยาวดอกฝันแค่ว่ามีคนเอาเนื้อมาให้ ถามเท่าไหร่กี่คนก็ไม่ตอบว่าเอามาให้ทำไม แม่ก็เล่าไว้ อย่าเสียน้ำใจแม่ก็เล่าไว้เล่าไว้เล่าไว้แต่รู้แค่ว่ามันเป็นเนื้อสดๆแหละกินมันคาวๆเนื้อเลยแหละ แต่สักพักที่ว่าเขาเอาเนื้อมาให้หลายแล้วทุกคนน่ะต่างหายหมดเลยมันเหลือแค่เนื้อมันกลายเป็นเนื้อเน่าทั้งหมดเลยแมงวันตอมคุ้ยตอมงัวแมงวันหัวเขียวน่ะเต็มเลยบ่เนี่ย อ้วกพุ่งเลยในความฝันอ้วกพุ่งเลย พุ่งเต็มบาทเลยละว่ะทั้งอ้วกทั้งกลิ่นเหม็นทั้งกลิ่นคาวละว่ะอู้เหม็นแห้ง เราก็เลยบอกความฝันให้ฟังครับ ลองพิจารณาก็ได้ครับจริงๆแล้วความฝันเล่ากับบ่ได้มีหยังมากมายดอกบ่ได้มีหยังมากเพียงแค่ฝันว่า เนื้อเน่าเต็มบ้าน หรือจะมาเลขที่บ้านหรือเปล่าเพราะว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มาทะเบียนรถครับ เลข ทะเบียนบ้านของ แม่นิลครับคือเลข เก้า หกสาม เก้าหกสามนะครับนี่คือ ทะเบียนบ้านที่ว่าเขาเอาเนื้อมาให้ครับคือเก้าหกสาม แต่เวลาเพิ่นซื้อเลขครับเพิ่นก็อาจจะซื้อเลข ไม่เหมือนใครก็ได้เพิ่นมักจะซื้อขึ้นซื้อลงเนาะเพราะว่าเนื้อมันมีกลิ่นเน่ามันมีกลิ่นเหม็นนะแกก็เลยอย่าปรับซื้อแบบประเภท ถ้าเป็นเน่าถ้าเป็นเหม็นเป็นตายก็เป็นศูนย์หรืออาจจะเป็นศูนย์หกสามแต่ถ้าซื้อลงมันอาจจะเป็นแปดหกสามนี่คือตัวเลขที่ว่าแม่นิลแกซื้อเพิ่มเติมนะแต่บ้านเลขที่คือ เก้าหกสามแต่ซื้อขึ้นซื้อลงก็คือแปดหกสามกับศูนย์หกสามครับนี่คือตัวเลขที่แม่นิลแกจะซื้อเพิ่มเติม กะเล่ามืออะไรครับผมก็เอาแค่แนวทางครับมาเล่าให้ทุกคนได้พิจารณาได้ฟังหนึ่งกันยายนหกเจ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างครับผมก็ไม่รู้ครับว่าตัวเลขมันจะมาหรือมันจะไม่มานะครับมันเป็นเพียงแค่ความฝันครับมันเป็นเพียงแค่ ความฝันของคนคนหนึ่งครับ ที่ว่าจะออกหรือไม่ออกแต่คนฝันน่ะคือแกบอกแกก็จะซื้อแบบนี้แหละครับถ้าหากว่างวดนี้ไม่ถูก แกก็จะซื้อ ต่อไปครับ เพราะว่า ถ้าหากว่าเคยฝันลักษณะนี้สิครับถ้าใครเคยฟัน ถ้าเคยเคยฟังลักษณะของฝันแบบนี้แล้วตีตัวเลขได้ ก็ลอง เปรียบเทียบพิจารณาดูก็ได้ครับว่ามันมีโอกาสมาไหมหรือว่าเอาตัวเลขนี้ไปเปรียบเทียบกับของคนอื่นก็ได้นะครับเนาะหนึ่งกันยายนหกเจ็ดก็ต้องขอขอบคุณแม่นิลอีกรอบหนึ่งครับที่ว่าเอาแนวทางตัวเลขความฝันมาเล่าให้ฟัง และก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ว่ามารับชมรับฟัง ตีตัวเลขไปพร้อมกันครับให้ทุกคนครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อาจจะเป็นหางใดหางหนึ่งก็ได้เนาะอาจจะตั้งใจซื้อแค่เลขสามตัวท้ายแต่ที่ไหนได้ครับอาจจะได้เป็นรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไปได้ครับไม่ว่าจะซื้อเลขไหนก็ขอให้ถูกรางวัลนั้นๆครับ ก็ ขอบคุณแม่นิลอีกรอบนึงและก็ขอบคุณ ทุกๆคนอีกรอบนึงครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ